วันนี้ CBB ศรีวิไลสัญจรเรามาจัดที่สัตหีบค่ะ
บริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัด จัดงานศิวิไล Business Briefing CBB สัญจรครั้งที่ 2 งานสัมมนาธุรกิจศิวิไลแบบเจาะลึกและรู้จริง เมื่อวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ณ กิจการอาคารรับรองสัตหีบ สวัสดิการอาคารรับรองกองทัพเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยงานนี้มีผู้สนใจเข้ามาเรียนรู้ ทำความรู้จัก ทำความเข้าใจในแผนธุรกิจศิวิไลและเทคนิคการรับรายได้จากศิวิไลจำนวนมาก ซึ่งภายในงานได้เรียนรู้จากวิทยากรมืออาชีพ โดยคุณชยุทธวัน อนันต์ปุญญนนท์พร้อมกับการแบ่งปันและแชร์เทคนิคดีๆ ของ partner ระดับ One Star and Up ในการพิชิตตำแหน่ง และภายในงานยังได้รับเกียรติจากดร.ยศวัฒน์ ฐานภัทรศิริ ประธานกรรมการบริหาร และผู้ก่อตั้งบริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัด ได้ขึ้นมากล่าวเพื่อยกระดับความเชื่อมั่นให้กับทุกๆท่านค่ะ
ตอนนี้เรามีการสัญจรออกนอกพื้นที่ ซึ่งวันนี้ประทับใจมาก ผู้คนของชลบุรีมาร่วมกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ได้มาเห็นนะครับว่าศิวิไลของเรามีตัวตนจริงนะครับได้มาพบท่านประธาน
ปกติเนี่ยเราจะเจอกันทางออนไลน์นะคะ แต่วันนี้เรามาประสบพบหน้ากันเจอกันตัวเป็นๆนะคะ
รู้สึกประทับใจมากค่ะว่าแล้วทุกคนที่เข้ามาก็กระตือรือร้นที่อยากจะทำธุรกิจกับศิวิไล
สัญจรไปที่ไหนนะคะ เราก็จะพาทีมงานเราไปเรียนรู้ แล้วก็ส่งต่อความ มั่นคงนะคะ กับชีวิตกับศรีวิไลมอค่ะ
ถ้าหากว่ามีกิจกรรม CBB สัญจรแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้เข้ามาร่วมเพื่อรับฟังโมเดลธุรกิจนะคะ ได้มา พบท่านประธานนะคะ แล้วก็จะได้มาพบปะพี่น้องในศิวิไลของเราเพื่อฟังคอนเซปต์หรือแนวทางในการดำเนินธุรกิจของเราอย่างถูกต้องค่ะ
ทั้งนี้ภายในงานยังได้มีการนำสินค้าในแพลตฟอร์มศิวิไลมอลล์และสินค้าจากผู้ประกอบการในพื้นที่มาจัดจำหน่ายให้กับผู้ร่วมงานที่สนใจอีกด้วย บริษัทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าธุรกิจศิวิไลจะช่วยสร้างประโยชน์และรายได้ให้กับคนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีอย่างยั่งยืนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในงานครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ